สวัสดียามเย็นๆครับ คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว TRD อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ คลิปนี้นะครับ พบกันวันนี้นะครับวันที่ 22 ครับ 22 มกราคม พุทธศักราช 2567 ครับ อยู่กับเด็กๆไทยหลังอานเช่นเดิมครับ ชุดสีสวาด สีดำแดง นะครับ แต่มีปริมาณที่ เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้รวมกัน 3 ข้อครับตอนนี้ <laughs> ดูนะครับ จะถ่ายให้ดู บรรยากาศยามเย็นครับ เล่นน้ำแล้วครับกลุ่มนี้ นี่คือประโยชน์ของการผูกริบบิ้นที่คอนะครับ เราจะได้จดจำ นะครับว่า ตัวไหนคอกไหน นะครับ อันนี้คือประโยชน์ ข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งก็เอาไว้แยกเพศ นะครับ แยกเพศ เขาจะได้จดจำกัน แล้วแต่มุมละครับตอนนี้ หลังจากที่ เมื่อวันเสาร์นะครับได้ดามหูแล้วก็ฉีดวัคซีนไป รูปร่างใกล้เคียงกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับอายุห่างกันประมาณ 5 วัน นะครับมี3คอก นะครับ3คอก คอกแรกกับคอกสุดท้ายนี้อายุห่างกัน5วันครับ ตอนนี้เหลือ22แล้วครับ22วันนี้นะครับมีใจร้อนนะครับมารับไปตัวหนึ่งละ นะครับพอดีอยู่ไม่ไกลนะครับก็ รับไปเลย นะครับ กลุ่มนี้ <laughs> บรรยากาศยามเย็น นะครับข้างกระแปงน้ำเลย นะครับส่วนกลุ่มสีสวาด ยังลุยเล่นอยู่เลยครับ กินกินเล่นๆนะครับ ก็จะมีอาหารไว้ให้นะครับ เช้าเย็น นะครับ กินกินเล่นๆประมาณนี้แหละครับ กินบ้างเล่นบ้าง คอกแรกนะครับ อายุ 44 วัน คอกที่ 2 อายุ 46 วัน โอ้ไม่ใช่ คอกที่ 2 อายุน้อยกว่า โทษทีครับ 42 วัน แล้วก็อีกคอกอายุ 38 วันครับ ก็ ห่างกัน นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นครับ ตอนนี้ยานมนะครับ ก็เลย เอามารวมกันทั้ง 3 คอกครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดด้วยการเช็ดตัว นะครับ เพราะว่าเพิ่งให้วัคซีนไปนะครับ ฉีด อาบน้ำยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเป็นไข้ ตัวไหนสกปรกก็จะได้ทำความสะอาดเช็ดตัวให้นะครับ ท่านใดอยากสัมผัส นะครับ อยากสัมผัสความน่ารัก อยากสัมผัส รุ่นนี้รุ่นพิมพ์นิยมครับ ปากหอมน้อมนม <laughs> เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว นะครับ ก็เชิญได้ครับที่คอกแดนดอกบัวครับ พิกัดอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ ทักทายกันเข้ามาก่อนนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ที่คำอธิบายนะครับ ใต้คลิปครับ วันเสาร์หน้าก็จะมีทยอยส่งกันบ้าง นะครับ วันเสาร์หน้า ที่คอกก็ใช้อาหารเม็ดนะครับ Smart Heart Power Pack Puppy นะครับ ก็ใช้มาหลายยี่ห้อครับ แต่ สุนัขไทยทางงานนะครับ เท่าที่ใช้มานะครับ ก็รู้สึกยี่ห้อนี้จะ สุนัขไทยหลังอานกล้ามเนื้อจะมาดีครับ มาดีครับ กล้ามเนื้อแน่นๆจะเห็นเลย นะครับ นี่โดล่า โดล่านี่จะไปเป็นหนุ่มเวียดนามนะครับ โดล่า อาก้าครับอาก้าริบบิ้นสีแดง สีดำก็มีนะครับสีดำก็มีให้จับจองเหมือนกัน นี่สีดำเพศผู้ครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงครึ่ง นะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ กินกินเล่นๆนะครับ โดนกักบริเวณแล้วครับ <laughs> สวนสัตว์เปิดไทยหลังอาน บรรยากาศยามเย็นๆครับความวุ่นวายความน่ารัก ที่มาด้วยกัน ของใครบ้างนะครับดูเอาเองนะครับ <laughs> สนใจสีไหนนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ มีให้จับจอง นะครับ ในสัปดาห์หน้าพร้อมเดินทางเลยครับ ที่คอกแดนดอกบัวนะครับ สุนัขทุกตัวนะครับ มีใบเพชรดีกรีจากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย นะครับรับรองมาตรฐานสายพันธุ์ 100% นะครับ มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับว่าสุนัขไทยหลังอาน ลิ้นไม่ดำลิ้นไม่ปานนี่เป็นพันธุ์แท้ไหม นะครับก่อนอื่นต้องตอบตรงนี้ชัดๆเลยว่า สุนัขไทยหลังอานนะครับคำว่าแท้ไม่แท้ไม่ได้ดูที่ลิ้นเป็นองค์ประกอบ นะครับ สุนัขไทยหลังอานนั้นต้องดูที่บรรพบุรุษมาตรฐานสายพันธุ์ที่ระบุไว้ในเพดิกรี นะครับ จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขนี่แหละครับ อย่างน้อยต้องมีการสืบชั้นญาติมาไม่น้อยกว่า4 generation นะครับถึงจะบอกว่าแท้ไม่แท้ นะครับนั่นก็คือต้องมีใบ รับรองประวัติสายพันธุ์นะครับจาก องค์กรที่เป็นสากลนั่นก็คือสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย นะครับเราจะมาดูที่ว่าลิ้นดำลิ้นไม่ดำอย่างนี้ไม่ได้ครับอาน ดูที่อานนู่นอานนี่ก็ไม่ได้อีกนะครับมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกัน นะครับ ต้องดูหลายๆอย่างครับ หรือท่านใดสนใจนะครับอยากสอบถามเรื่องนี้ลองทักกันมาคุยกันได้ครับเดี๋ยวจะให้คำแนะนำที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ โอเคครับฝากความน่ารักความวุ่นวายให้ไว้กับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ